คุณเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เคยอยากจะไปเข้ายิมและออกกำลังกายเพื่อสร้าง six-pack ให้ดูดีใช่ไหม แม้ว่าคุณจะสมัครเป็นสมาชิกยิม แต่เวลาที่จำกัดก็ทำให้คุณออกกำลังเป็นประจำไม่ได้ คุณอาจจะต้องทำงานดึกเพราะว่าคุณมี boss ที่บ้างาน และเขาต้องการ presentation เดี๋ยวนี้ จากนั้นคุณอาจต้องพาลูกๆไปสวนหรือไปซื้อของชำพอรู้ตัวอีกทีก็หมดวันแล้ว เราเข้าใจคุณนะ เราทุกคนเจอวัฏจักรเดียวกัน เมื่อเป็นเรื่องออกกำลังและกินดีอยู่ดี มีข้อมูลมากมายในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ใช่ทุกอันที่มีงานวิจัยรองรับ แต่เราก้าวไปอีกขั้น และช่วยคุณหาเคล็ดลับง่ายๆ 5 อย่างที่ไม่เพียงสนุก แต่ยังช่วยลดไขมันหน้าท้องได้ด้วย เมื่อวิดีโอนี้จบลง คุณจะรู้สึกตัวเบาขึ้นแน่นอน มาเริ่มกันเลย น้ำอุ่นกับมะนาว เราต่างรู้ดีว่ามะนาวนั้นมีวิตามินซี แต่มันไม่ได้มีเพียงแค่นั้น มันไม่เพียงน้ำตาลต่ำ แต่ยังมีของมีประโยชน์ทุกอย่างตั้งแต่วิตามิน B6 วิตามิน A วิตามิน E และอีกมากมาย มะนาวยังมีปริมาณโพแทสเซียมมากกว่าแอปเปิลและองุ่น ระดับโพแทสเซียมที่สูงในมะนาวจะไปกระตุ้นสมองและระบบประสาท จำ presentation ที่ boss คุณรอได้ไหม คุณต้องมีสมองที่ดีเพื่อทำให้เสร็จ ประโยชน์ของมะนาวนั้นมีมากกว่าการมีวิตามินและแร่ธาตุ งานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าโพฟีนอลในน้ำมะนาวสามารถป้องกันไขมันสะสมในร่างกายเราได้ งานวิจัยนั้นยังแสดงให้เห็นว่าสารประกอบนี้ในมะนาวยังช่วยลดน้ำหนักตัวในคนที่กินมากเกินไปได้ด้วย ดังนั้นคุณควรเริ่มต้นวันด้วยสิ่งนี้ น้ำอุ่นหนึ่งแก้วแล้วบีบมะนาวลงไป ใช่ แค่นั้นเอง กินอาหารที่มีโปรไบโอติก โปรไบโอติกคือแบคทีเรียที่มีบทบาทสำคัญในการลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนัก อาหารที่มีโปรไบโอติกเช่นโยเกิร์ต เคเฟอร์ เทมเป้ กิมจิ และผักดอง หากคุณกินของเหล่านี้เป็นประจำ มันอาจช่วยรักษาสมดุลให้จุลชีพที่มีประโยชน์ได้ ซึ่งคือแบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ในลำไส้ มันช่วยย่อยอาหาร วิตามินอย่างเช่นไบโอติน และวิตามินเค มันเกิดจากจุลชีพ มันมีหลายชื่อ gut microflora intestinal flora ออกกำลังง่ายๆ ให้นอนตะแคงขวาอยู่บนโซฟา แล้วยกขาซ้ายให้สูงที่สุด จากนั้นค่อยๆ ลดขาซ้ายลงมา ทำแบบนี้ 20-25 ครั้ง แล้วนอนตะแคงซ้าย จากนั้นทำเหมือนเดิม ทำแบบนี้จะช่วยลดพุงคุณได้ ชอบเคล็ดลับนี้แล้วใช่ไหม บอกแล้วไงว่ามันจะต้องสนุกแน่ ก่อนที่เราจะไปดูเคล็ดลับต่อไป ช่วยกด Subscribe ช่องของเราเพื่อดูวิดีโออีกนะ อย่ากินอากาศและแก๊ส เครื่องดื่มผสมคาร์บอเนตเช่นโซดา เป็นแหล่งกำเนิดแก๊สที่ใหญ่ที่สุดในอาหาร ฟองอากาศของมันจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถูกปล่อยออกมาจากของเหลวในกระเพาะคุณ สิ่งนี้อาจทำให้ท้องอืดหรือท้องเฟ้อ การกินแก๊สอาจเกิดขึ้นมาจากเคี้ยวหมากฝรั่ง ดื่มน้ำผ่านหลอดหรือพูดระหว่างกิน คุณหลีกเลี่ยงได้โดยการกินเงียบๆ ดื่มน้ำจากแก้ว และเปลี่ยนเครื่องดื่มคาร์บอเนตให้เป็นน้ำเปล่า เล่นกีฬาเพื่อสร้างลำตัว หากคุณไม่อยากออกกำลังหน้าท้องแบบปกติ การเล่นกีฬาจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้ลำตัว กีฬาอย่างฟุตบอล ว่ายน้ำ หรือวอลเลย์บอล ตามที่วิทยาลัยกีฬาและการแพทย์ของอเมริกันบอก คุณจะเผาผลาญแคลอรี่เพิ่มโดยใช้เวลาน้อยลงจากการเล่นกีฬานี้ และเรานี้ก็คือ เคล็ดลับในการลดไขมันหน้าท้องลง ลองทำดูจะได้ผอม ขอบคุณที่ติดตามรายการเรา อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่มาใหม่ เราจะเป็นคนเลือกวิดีโอ ซึ่งเราจะให้คุณดูอันต่อไป